สวัสดีครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ รีวิวแบ่งปันเหรียญนะครับ ก็เป็นคลิปส่วนหนึ่งของทางช่อง YouTube Saranromcoinfc นะครับ มาเริ่มกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ มีเหรียญมารีวิวแบ่งปันประมาณ สอง สาม สาม สี่ รายการนะครับ ดูเหรียญแรกกันก่อนเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญครุฑนะครับ ไม่ไม่มีราคาหน้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญครุฑที่ ออกโดยกรมธนารักษ์นะครับ อ่านี่นะครับ ผมจำจำจำอ่าแหล่งที่ ที่มาผลิตไม่ได้นะครับ คือคือเหรียญในลักษณะเนี้ยกรมธนารักษ์จะรับจ้างผลิตเหรียญด้วยนะครับ แต่ก็คืออันเนี้ยเป็นเหรียญที่ผลิตแล้วก็ออกโดยกรมธนารักษ์นะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าหน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ แต่ว่าออกโดยกรมธนารักษ์มีสัญลักษณ์ของกรมธนารักษ์นะครับ ผมได้มา นานแล้วนะครับจำทุนไม่ได้นะครับ เหรียญเหรียญครุฑมีสองเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเนื้อทองแดงนะครับ อ่านี่นะครับ ด้านหลังก็จะมี มีคาถาแบบนี้นะครับ มีบทสวด <laughs> อ่านี่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็น เป็นครุฑเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้จำทุนไม่ได้นะครับ แบ่งปันเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีสองเหรียญนะครับ <coughs> ครุฑจะดูอลังการมากนะครับ อ่านี่มีมีสองเหรียญนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทุกรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ผม <coughs> ผมจัดส่งเป็น อี เอ็ม เอส นะครับ ใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับ รายการที่สองนะครับ <coughs> เป็นเหรียญ วันนี้จะจะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มาดูมาดูเหรียญแรกกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ขอแบ่งปันยกคู่เลยละกันนะครับ อันนี้ก็ได้มานานแล้วจำทุนไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญสามรอบนะครับ ห้าธันวาสองห้าศูนย์หกนะครับ <coughs> เดี๋ยวให้ดูเหรียญนะครับ อ่า ตามสภาพนะครับ อันนี้ทำความสะอาดได้นะครับ นี่นะครับสองเหรียญนะครับ แบ่งปันนะครับสองเหรียญคู่นี้สามร้อยบาทนะครับ อ่านี่นะครับสองเหรียญนะครับ ไม่ใช่เหรียญเดียวนะครับ สองเหรียญ สามร้อยบาทนะครับ อ่าอันนี้ต้องไปทำความสะอาดเอาเองนะครับ ผมแบ่งปันตามสภาพนะครับ อ่าสองเหรียญสามร้อยนะครับ <coughs> รายการนี้นะครับเหรียญสภาพสวยนะครับ เป็นเหรียญ สี่รอบนะครับ ครบสี่รอบสองพันห้าร้อยสิบแปด มีตราสัญลักษณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่า ออก ออกโดยหน่วยงานไหนนะครับแต่ก็คือก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เหรียญนี้แบ่งปันในราคาเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ นี่นะครับสภาพสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่ผ่านการใช้แน่นอนนะครับ เหรียญนี้มีเหรียญเดียวนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเหรียญสี่รอบนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูหลายๆหลายๆมุมนะครับ อันนี้แสงมันจะสะท้อนสักหน่อย <coughs> อ่าสองร้อยห้าสิบนะครับเหรียญสุดท้ายนะครับ ราคาตามต้นทุนนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับ ปีพออ่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นปีพศที่ผลิตหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับเหรียญนี้ออกปี ปีหนึ่งเก้าเหมือนกันนะครับ พระราชทาน ที่ระลึกสร้างโรงพยาบาลแม่สายนะครับ วัดพรหมวิหารจังหวัดเชียงรายนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบปกตินะครับด้านหน้าบล็อก จะเป็นเหรียญปกตินะครับแต่ว่าลักษณะด้านหลังก็คือประมาณว่าเป็นเหรียญ ปั๊มเบี้ยวนะครับ อ่านี่นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับเผื่อว่าใครสนใจชอบเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญนี้ ก็เอามารีวิวแบ่งปันแล้วกันนะครับเหรียญนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคืออันเนี้ยทุนมาแพงนะครับก็ลองลองลงลงแบ่งปันดูนะครับเผื่อว่าใครสนใจเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านะครับก็เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับมีมารีวิวแบ่งปันนะครับคือคือคลิป ช่วงผู้ชายขายเหรียญเนี่ยผมจะทำคลิปสั้นๆนะครับถ้าเกิดว่ารายละเอียดมันตกหล่นหรือยังไงนะครับสามารถสอบถามหรือว่าดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ก็ด้านขวามือนะครับด้านขวามือของจอผมมี ไลน์ ไอ ดี ขึ้นไว้ให้สำหรับช่องทางการติดต่อซื้อเหรียญนะครับ